ไอ้พวกนี้เออเห็นไหมครับมันพลิกสถานการณ์ครับ หลังจากที่เขมรไปฟ้องประเทศไทยต่อศาล ที่กรุงเฮกพอมันฟ้องเสร็จปุ๊บมันเรียกทูตต่างประเทศมา เรียกทูตต่างประเทศมาเต็มเลยห้องประชุม แล้วมันก็พูดชัดถ้อยชัดคำครับ ว่าประเทศไทยบุกรุกประเทศทหารไทยกองทัพไทยไปยิงทหารเขมรตาย บุกรุกเข้าไปในแผ่นดินเขมรไปยิงทหารเขมรถึงแก่ความตาย ประเทศไทยเป็นภัยคุกคาม เออ จนทำให้ทหารเขมรถึงแก่ความตายครับมันฟ้องเขาอย่างนั้นเลยครับ เออมันฟ้องแบบนั้นเลยครับ หลังจากนั้นครับ ไอ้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 มันก็เล่นกันต่อเลยนะยกระดับเลยนะใครครับไอ้เตเซียฮาครับ ไอ้เตเซียฮาเนี่ยโอ้โหมาประชุมกับประเทศไทยหลายรอบ เออมาคุยกับประเทศไทยหลายรอบ เตเซียฮาออกมาพูดออกมาโพสต์ออกมาชี้แจงผ่านสื่อผ่านสื่อของพนมเปญของเขมร เขาบอกว่า ประเทศไทยของเราละเมิดกฎ เอ็ม โอ ยู แล้วละเมิดกฎ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้ว หกร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง เขาบอกว่าเขามีหลักฐานครับเออประเทศไทยเนี่ยทหารไทยเนี่ยละเมิด เอ็ม โอ ยู มาทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง เขาบอกเขามีหลักฐานพร้อมที่จะแฉตลอด พร้อมที่จะเอาไปเปิดเผยตลอด ว่าประเทศไทยเราไม่เคารพสนธิสัญญา ข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ไม่ไม่เคารพ เเขาจึงจำเป็นต้องไปฟ้องศาลโลก นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่ เขมรเขาเล่นเราครับ ดังนั้น พวกเราคนไทยเนี่ย ตอนนี้นะครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่ คือเราเราเก่ง เราเป็นพ่อพระเกินไป เราเล่นละครไม่เก่ง เออเราเล่นละครไม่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 เก่งเลยในขณะที่เขมรเนี่ยจัดฉากสร้างภาพ เออจัดฉากสร้างภาพสร้างสตอรี่ขึ้นมาเป็นตุเป็นฉากเชียว ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะเขาเป็นรัฐบาลเผด็จการ รัฐบาลของตระกูลฮุน นะฮุนเซนควบคุมอำนาจทั้งหมด เอ่อลูกสาวลูกชายครับควบคุมกิจการทุกอย่าง เศรษฐกิจสังคมและก็สื่อข้อสำคัญคือสื่อ ลูกสาวเขาคุมสื่อมวลชนได้ทุก ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on ground คุมได้หมด เออออกอากาศผ่านโทรทัศน์ทีวีก็ได้เออออนไลน์ก็ได้เออโซเชียลมีเดียได้หมด เขาจึงทำชุดข้อมูลข่าวสาร ไอ โอ ขึ้นมาโจมตีประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โจมตีอย่างต่อเนื่องครับ จนทุกวันนี้นะครับ ประชาชนคนเขมรเนี่ยคนเขมรเนี่ย เขาเชื่อกันเป็นตุเป็นตะเลยว่ากองทัพไทยบุกรุกเออกองทัพไทยลุกล้ำดินแดนครับ เขาเชื่อเป็นทางนั้นหมดเลยครับคนเขมรโกรธออกมาด่าพวกเรา เขารับข้อมูลเพียงฝ่ายเดียวครับ เขากลัวคนเขมรฉลาดปราดเปรื่อง เขาก็สั่งตัดอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทย เออตัดอินเทอร์เน็ตประเทศไทยครับฮุนเซนได้ประโยชน์ ประชาชนได้ความโง่เขลา ฮุนเซนได้อะไรครับได้ชาวบ้านบอกดีใจครับ เขาปั่นกระแสให้คนเขมรนี่เกลียดคนไทยครับ คนเขมรรังเกียจเดียดฉันคนไทยเอออาฆาตแค้นคนไทย เรียกคนไทยว่าโจรสยามโจรขโมยบ้านขโมยเมืองขโมยดินแดน ขโมยศิลปะวัฒนธรรม เออเนี่ยเขาปลุกปั่นมาขนาดนั้น เสร็จแล้วไอ้สื่อของบายนทีวีซึ่งเป็นของลูกสาวลูกสาวฮุนเซนเนี่ยก็ออกอากาศ สารคดีผู้เป็นพ่อครับ เออผู้ฮุนเซนเนี่ยโอ้โหออกตั้งแต่สมัยไหนอะน้ำตาลูกผู้ชายอะเออวิถีชีวิตที่ยากลำบากกว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำอันสูงสุดเนี่ย ให้คนเขมรคลั่งไคล้ครับ คนเขมรก็เชื่อง่ายครับเออเขาก็เชื่อผู้นำเขาอะเออผู้นำเขาออกมาสู้ออกมาอย่างเงี้ยตามภาพที่เขาเห็นเนี่ยแต่ข้อมูลเชิงลึกเขาไม่เห็น เขาไม่เห็นเออเพราะไม่มีสื่อที่แตกต่าง สื่อที่แตกต่างจะมาพูดจาปราศัยว่าเอ้ยฮุนเซนแกไม่ดีแบบนั้นแกไม่ดีแบบนั้นไปพูดแบบนี้ในแผ่นดินเขมรก็ไม่ได้ และก็มาพูดในแผ่นดินไทยก็ไม่ได้ครับ ขนาดใครก็ตามที่มาแฉฮุนเซน ใครก็ตามที่มาต่อต้านฮุนเซนเนี่ย ในประเทศไทยยังถูกยิงทิ้งเลยครับ ป๋าหนุ่ยก็อาจจะเป็นรายต่อไปครับ พวกท่านรู้จักไหมยูทูบเบอร์ชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยช่องหนึ่งอ่ะ ชื่อนั้นอ่ะยอดคนดูเยอะมากเลยเออเรตติ้งเยอะมากเลยนะช่องนั้นชื่อช่องป๋าหนุ่ยทีวีครับ ไม่แน่หรอกครับ เอฟ ซี ของช่องป๋าหนุ่ยนะกรุณาไปบอกป๋าหนุ่ยนะอย่าเที่ยวไปเดินแถววัดบวรนะครับ แถวแถววัดบวรอย่าไปนะครับ อืมตรงนั้นแม่นนะครับอืมอย่าไปวัดบวร เออเพราะปีที่แล้วเนี่ย เออฝ่ายค้านของของเขมรเนี่ยเขาอุตส่าห์จะมาวัดบวรครับโดนสอยร่วงตรงนั้นแหละครับ นะโดนสอยร่วงตรงนั้นนะครับฝ่ายค้านนะครับ ขนาดเขาหนีมาอยู่ในประเทศไทยครับ ฮุนเซนยังพูดออกอากาศเลยเออคลิปลับคลิปสนทนาครับ เออไปประสานงานกับตำรวจ ตำรวจไทยครับ เฮ้อมาถึงจุดนี้อีกแล้วเหรอเออคลิปเมื่อวันที่สิบแปดคุยกับนายกรัฐมนตรีประเทศไทย คลิปเนี่ยเปิดออกมาวันเนี้ยแม่งไปประสานงานกับตำรวจไทยเออให้ช่วยจัดการ ให้ช่วยจัดการครับไอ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 คนคนนึงอ่ะที่ที่ตาหุนเขาต้องการตัว เออลุงหุนเขาต้องการตัวด่วน เอาตัวกลับเขมรครับไม่ว่าเป็นไม่ว่าตาย ให้เอากลับไปแผ่นดินเขมร เออ เนี่ยแหละครับ เห็นไหมอิทธิพลมันเยอะครับพวกโจรครับ วิถีแห่งโจรครับ กฎหมายเหตุผลไม่เอาครับ ออกกฎหมายมาครับใครกล่าวถึง นะคนเขมรคนกัมพูชาหรือใครก็ตามแต่เอ่อสื่อสำนักข่าวใดก็ตามแต่ในเขมรเนี่ย ถ้าเรียกชื่อ ถ้าเรียกชื่อฮุนเซนเฉยๆติดคุกครับ คุณจะต้องเรียกนามยศพระนามพระยศให้เต็มที่ครับ เออสมเด็จมหาอัครเดโชฮุนเซน ต้องเรียกให้ถูกนะครับ ถ้าเรียกไม่ถูกนี่ติดคุกนะครับ เออนะแต่บ้านเรานี่เรียกถูกมั่งเรียกผิดมั่งไม่เป็นไรครับเออถือว่าใจสำคัญกว่าครับ แต่ในฝั่งเขมรเนี่ยเขาต้องการกดหัวให้คนเคารพบูชาลัทธิตระกูลฮุน ตระกูลฮุนทำสำเร็จแล้วครับ เออแต่ โลกมันเปลี่ยนไปครับความเจริญการเดินทางข้อมูลข่าวสารครับ มันก็ยังโชคดีอยู่นะครับ ยังโชคดีอยู่ครับที่เขมรยังมีคนเขมรปัญญาชน นะแต่เป็นปัญญาชนคนเขมรอยู่เขมรไม่ได้ครับ อยู่ในแผ่นดินเขมรไม่ได้ครับ ต้องหลบลี้หนีภัยไปอยู่ต่างประเทศ นะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานักการเมืองเออข้าราชการที่มีสติปัญญาครับอยากเห็นบ้านเมืองตัวเองเจริญตามครรลองทองคองธรรมแต่มันต้องไปต่อสู้กับอำนาจของฮุนเซน ต่อสู้ไม่ได้ก็หนีไปอยู่ต่างประเทศครับ สมรังสีครับ สมรังสีก็เป็นตัวแทน ของฝ่ายเขมรอีกกลุ่มหนึ่ง ที่พยายามจะบอกสังคมว่าฮุนเซนนี่แหละเป็นคนไม่ดีฮุนเซนนี่แหละจะทำให้แผ่นดินเขมรเนี่ยมลายสาบสูญไป ซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงครับณปัจจุบันนี้เออประเทศเขมรทั้งประเทศเนี่ยเอาหนี้มารวมกันเนี่ย เอาหนี้ของรัฐบาลกัมพูชาที่ก่อหนี้ไว้กับประเทศต่างๆเนี่ยหนี้ระหว่างประเทศมารวมกันเนี่ย นะขายแผ่นดินเขมรร้อยครั้งก็ไม่พอใช้หนี้ ขายแผ่นดินเขมรสักยี่สิบรอบห้าสิบรอบรีไฟแนนซ์รีแล้วรีอีกก็ไม่พอใช้หนี้ แค่ประเทศจีนประเทศเดียวก็ไม่พอครับ ยังไม่รวมถึงสถาบันการเงินอื่นๆแม้กระทั่งประเทศไทยของเรา เราก็เป็นเจ้าหนี้ของเขมรครับ ถึงหนี้ไม่เยอะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน แต่ถ้าบวกเลขให้ถูกน่าจะ สองพัน ล้านครับ บวกค่าหมอค่ายาด้วยค่ารักษาพยาบาลอีก ห้าพัน ล้าน หนี้เดิม หนึ่งพันหกร้อย ล้าน หนี้ใหม่บวกไปอีก ห้าพัน ล้านครับ สองพันหนึ่งร้อย ล้าน ก็ถือว่าเป็นหนี้ครับ เราก็เป็นเจ้าหนี้เขมรครับนะ แต่เขมรไม่เคยสำนึกแล้วครับ เออไม่เคยสำนึกครับพอเราพูดถึงเออน้ำจิตน้ำใจที่เรามีให้เขมรก็จะสวนกลับมาโต้กลับมาด้วยคำว่าก็พวกแกมาปล้นดินแดนก็พวกแกมาปล้นศิลปะวัฒนธรรม มันจะบอกว่าเงินที่มันเอาจากเราไปใช้หนี้ เราไม่ได้เป็นหนี้เขมรครับ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมครับ เราไม่เคยมีหนี้ใจ เราไม่เคยมีหนี้บุญคุณใดๆกับเขมรครับยกเว้นบางครอบครัว ไอ้บางครอบครัวเป็นหนี้ก็ไปเคลียร์กันเอง บางครอบครัวนะรู้อยู่แก่ใจว่าใครเป็นหนี้ใครอย่าเสือกเอาประเทศชาติไปใช้หนี้ อย่านะบอกไว้ก่อนนะครับ อย่าเอาประเทศไทยผลประโยชน์แห่งชาติไปใช้หนี้เขมร ไม่เอานะครับ อย่าให้กูรู้นะครับ ถ้ากูรู้กูจะตามไปดูอืม นะอย่าให้รู้ถ้ารู้จะตามไปดูอย่าเอาประเทศไทยของฉันนี่ไปใช้นี่ อืมนะ.